โอ้ยรถโยกรถโยก โอ้โห นี่
จากตายมาไกลตั้งใจซื้อไข่มาฝากรับรองว่าต้องร้อยมาเพราะเธอมาจากชัยยา
สวัสดีครับทุกคนนะครับ วันนี้เราอยู่กับช่องพี่เขื่อนtg นะครับในเกม Trucker of Europe 3 นะครับนะ จากไลฟ์หลาย ๆ คืนที่ผ่านมานะครับทำให้ผมนั้นได้ตังค์ถึงเกือบ 100,000 เลยนะครับนะทำให้ผมนะครับ อยากจะออกรถใหม่นะฮะสักคันหนึ่งนะครับ ผมได้คิดแล้วนะครับ ว่าจะออกฟิโอรานะครับเบอร์ Ford นั่นเองนะครับผมนะฮะฟิโอราเนี่ยเป็นภาษายุโรปนะฮะนะ Ford ครับผมจะออกรถ Ford นะครับผม มาเดี๋ยวเราไปเริ่มแต่งกันเลยนะฮะ Ford ก็แต่งได้แค่ล้อแค่4x2นะครับนะ นี่ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ cabin ไม่มี engine ก็ได้แค่ V8 นะฮะ นี่ V8 770 ไปเลย gearbox ก็ 45R นะฮะ เฮ้ย เดี๋ยวผมว่า10 12 ก็ดีกว่านะ เดี๋ยวผมลองซื้อเกียร์ 12 ดูนะฮะ เออ มันบอก 12 speed เลยนะอันเนี้ย เออ ลองดู Extra มีแค่ตรงนี้ครับ มีแค่ Color นะฮะ ก็ Accessory ก็ ไม่กี่อย่างนะ มีแค่บาร์ล่างนะครับ Ford ผมก็จะเอาสีฟ้าไว้นะ ผมจะไม่เปลี่ยนสีนะฮะ ฮะ เอาเลย ซื้อน้ำเลยอ่ะ โอเค โอเคครับ นี่ เป็นยังไง นี่ติดสีฟ้ารอบๆคันเลยนะ คันอย่างเงี้ยต้องฟ้าม่วงทุกคน Ford นะ Ford มันสีฟ้ามันสวยอยู่แล้วนะฮะ อย่าไปเปลี่ยนสีมันเลยก็ Ford ให้มันอยู่ของมันนะ ป้ายทะเบียนก็ ป้ายขาวดีกว่านะฮะ แล้วก็ KTJ ต้องเป็นรถทะเบียนผมเท่านั้นนะ ผ่าน โอเค ต่อไปก็ multi-bar เดี๋ยวผมจะติดไว้ติดไฟนะ เฮ้ยบาร์นี้มันจะต่ำเกินไปผมว่านะ ติดตรงสูงหน่อยโอเค อย่างนี้นะฮะสูงอย่างนี้เลยนะครับ แล้วก็มี ไฟนี้นะ เดี๋ยวจะเป็นสีม่วงนะ มีสีม่วงด้วยก็สีฟ้าด้วยนะ เท่ๆเลย ม่วงน้ำเงินเลยก่อนมั้ง เออน้ำเงินเลยนะ แล้วก็ LED ต้องสีฟ้านะฮะ LED ต้องสีฟ้านะ LED สีฟ้าเท่านั้นนะครับ กระจกมีอะไรมีสัญลักษณ์ด้วย ติดมั่วเลยเอ้ยสีฟ้าดิสีฟ้าเหมาะนะ สีฟ้าโคตรเหมาะเลยคันนี้ ผมรถ อันตรา แล้วก็อะไรอีกมั้ง Visual Bar โอเคมีบาร์บนด้วย LED ก็ต้องสีฟ้านะฮะ LED สีฟ้าเท่ โอเคอะไรบ้างข้างบนปิดอะไรได้บ้าง ติดบาร์บนได้นะครับ โอ้ติดได้แค่นี้ <laughs> ได้แค่นี้ไฟสีอะไรดีสี โทนชมพูแล้วกันฟุ้งฟิ้งหน่อยไฟต้อง สีฟ้านะครับนี่ ก็ไม่ได้เยอะอะไรนะเนี่ย อ๋อทุกคนผมลืมแต่งนะครับข้างบนมันมีแตรด้วยนะทุกคนลืมโทษทีนะครับมันมีแตรด้วยนะจริงๆโอ้ไม่เห็นแตรโทษที แตรสีเหลืองๆกัน โคตรเด่นนะบอกเลย โอ้มีไฟบนอีกอ่ะผมเพิ่งเห็น เดี๋ยวนะมีเคแล้วเอ้ยมีเอ้ยเอ้ยเอ้ย โอ้ นี่จากนี้เลยสวยๆก็เปลี่ยนสีไฟนะครับเป็นสีดี ไฟต้องฟ้าเท่านั้น ข้างนอกสีม่วงๆแล้วกันข้างนอกสีม่วง ข้างนอกสีม่วงนะฮะ ตรงกลางก็ ออกทางน้ำเงินนิดนึง ตรงกลางต้องออกน้ำเงินเลย ฟ้าฟ้ากัน ตรงกลางเหลืองเอ้ยไม่ได้ต้องเป็นโทนนี้ ไปทางขาวไว้ได้ไหม โอเค เอาไว้ไฟขาวมั่งดีกว่านะ ครับ LED สีฟ้าเหมือนเดิมนี่ผมลืมโทษทีทุกคน มันก็งงว่าทำไมมันไม่มีมันมีนะฮะ อ๋อลืมเปลี่ยนล้อได้เปลี่ยนล้อก่อน แบบไหนดี ไม่มีแบบล้อแบนเลยอ๋อ Ford ไงนะ Ford ต้องเป็นอย่างนี้นะ เอกลักษณ์ของ Ford นะต้องแบบนี้เลย อ๋อทุกคนผมลืมแต่งนะครับข้างบนมันมีแตรด้วยนะทุกคนลืมโทษทีนะครับมันมีแตรด้วยนะจริงๆโอ้ไม่เห็นแตรโทษที แตรสีเหลืองๆกัน โคตรเด่นนะบอกเลย โอ้มีไฟบนอีกอ่ะผมเพิ่งเห็น เดี๋ยวนะมีเคแล้วเอ้ยมีเอ้ยเอ้ยเอ้ย โอ้ นี่จากนี้เลยสวยๆก็เปลี่ยนสีไฟนะครับเป็นสีดี ไฟต้องฟ้าเท่านั้น ข้างนอกสีม่วงๆแล้วกันข้างนอกสีม่วง ข้างนอกสีม่วงนะฮะ ตรงกลางก็ ออกทางน้ำเงินนิดนึง ตรงกลางต้องออกน้ำเงินเลย ฟ้าฟ้ากัน ตรงกลางเหลืองเอ้ยไม่ได้ต้องเป็นโทนนี้ ไปทางขาวไว้ได้ไหม โอเค เอาไว้ไฟขาวมั่งดีกว่านะครับ LED สีฟ้าเหมือนเดิมนี่ผมลืมโทษทีทุกคน มันก็งงว่าทำไมมันไม่มีมันมีนะฮะ อ๋อลืมเปลี่ยนล้อได้เปลี่ยนล้อก่อน แบบไหนดี ไม่มีแบบล้อแบนเลยอ๋อ Ford ไงนะ Ford ต้องเป็นอย่างนี้นะ เอกลักษณ์ของ Ford นะต้องแบบนี้เลย <laughs> ที่ต้องมีหัวเอ้ยอันนี้กว่าอันนี้เท่กว่า มีหัวเหล็กนี้มาแล้วก็ปิดไว้เลย โอเคลายไม่ต้องมีนะ ต่อไปล้อหลังครับ นี่ละกันแล้วก็ เฮ้ยหัวแหลมหมดเลยโอ้หัวแหลมแล้วกัน หัวบ้านดีกว่า เบอร์ต้องมีสีด้วยนะ สีก็ต้องนี่น้ำเงินเลยรถสีน้ำเงินแล้ว ไอ้สีอะไรอ่ะสีน้ำเงินไปเลย น็อตสีม่วงกระจกสีน้ำเงิน <laughs> ต่อไปล้อหน้าสีอะไรดี สีม่วง สีฟ้า สะท้อนความเป็น Ford ได้ดีมากนะสีอย่างนี้ ครับ ตอนนี้ครับรถเราก็มาแล้วนะครับผม นี่ Ford นะฮะเครื่อง V8 จะเสียงเป็นยังไงนะ <laughs> โอ้โห โอ้รถโยกรถโยกโอ้โห นี่ โอ้ใช้ได้อยู่นะไม่ธรรมดานะครับโอเค เดี๋ยวเปิดไฟหน่อย โอ้ เท่เหมือนกันแต่เปิดไซเรนหน่อย นี่ ไซเรน4อันเลยนะฮะ โอเคครับทุกคนนะครับนะ ใครชอบคลิปการซื้อรถ Ford นะครับก็ฝากกดไลค์ subscribe เพื่อนด้วยนะครับสวัสดีครับปิดขึ้นก็ลาไปก่อนนะครับสวัสดีก็สวัสดีครับรอแรงกับน้องเฮ้อ
ครับ
ขอบคุณครับ